สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมา vlog หนึ่งวันตอนเช้านะคะ เมื่อคืนนะคะ vlog ตอนกลางคืนไปแล้วนะคะ วันนี้ก็ vlog ตอนเช้านะคะว่าน้องไอเดียทำอะไรบ้างนะคะ ก็มาดูกันเลย วันนี้นะคะก็จะอาบน้ำแล้วเป็นเวลาโมง18 นาทีนะคะน่า18 นาทีจำไม่ได้แล้วทุกคน อ๋อ19 นาที ขอโทษด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็จะใช้ตอนอาบน้ำเสร็จก็คือ ครีมตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้ แต่วันนี้จะใช้ตัวนี้นะคะไม่ใช่สองตัวนี้นะคะ นี่ทุกคนนะคะเดี๋ยวน้องไอเดียจะมาบอกนะคะว่า อันเนี้ยมันเหมือนกันนะคะเห็นไหม มันก็จะเป็นวัสลีนแบบทาขาทาแขนทาคอนะคะ ที่ทาหน้าของน้องไอเดียก็คือ นี่ ทาหน้าแล้วก็ทาคอ อันนี้ก็จะเป็นใช้ที่โรงเรียนตอน วิกตอน vlog ตอนกลางคืนเนี่ยน้องไอเดียเนี่ย บอกไปแล้วเนาะว่าใช้ที่ โรงเรียนนะคะอันนี้ก็ใช้ที่บ้านใช้กับแม่ด้วยนะคะนี่ เดี๋ยวน้องไอเดียขอตัวไปเอ้ย ยังแนะนำไม่เสร็จเลยวันนี้ก็จะใส่แว่นด้วยนะคะ แล้วก็กิฟตัว ใหม่นะคะ ไม่ใช่ตัวใหม่หรอกเพราะว่าเมื่อคืนแม่เอาไปอาบแม่ใส่นะคะตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว แล้วก็ลิป <coughs> อันนี้ก็ที่โคโลนเด็กนะคะไม่ใช่โคโลนผู้ใหญ่เด็ดขาดขอเตือนไว้นะคะเขาทำเป็น โคโลนเด็กอย่างเดียวนะคะเป็นครีมนะคะเป็นเนื้อครีมแบบนี้นะคะน้องไอเดียก็จะมี2กระปุกนะคะกระปุกนี้ เอ้ย หลอดนี้ใกล้หมดแล้วหลอดนี้ก็เพิ่งแกะ จริงๆแกะตั้งนานแล้วแต่ใช้หลอดนี้ให้หมดนะคะ นี่มันก็จะเป็นเนื้อครีมแบบนี้ทุกคนเนี่ย นี่ ของผู้ใหญ่มันจะเป็นแบบนี้อันนี้คือของแม่หรือของป๊าไม่รู้ แต่ที่ดูรู้อ่ะอันนี้ของป๊าป๊าใช้บ่อยมาก ของแม่เนี่ยก็จะเป็นอันนี้หรือเปล่านะคะไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะนี่ อันนี้หรือเปล่านะ น่าจะเป็นครีมเนาะทุกคนครีมนั่นแหละ เพราะว่ามันอยู่ตรงนู้นน่ะ นี่คือแบบคือป้านะคะมีสองอันคือสีฟ้า ที่ป้าใช้อยู่ก็คือสีชมพูนะคะ อันนี้ล็อกอยู่นะ นี่ เขาจะมีบอกเลยนะคะ ถ้าใครเพิ่งใช้ใหม่ๆนี่ กดล็อกฝั่งนี้กดปิดฝั่งนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม่ใช่กลิ่นเดียวกันนะ แต่ทุกคนค่ะ เหมือนกันไหมไม่เหมือน น้องไอเดียคิดว่าเหมือนนะคะ อุ๊ย นี่แล้วก็ลิปนะคะลิปน้องไอเดียก็จะใช้ เป็น อันนี้นะคะ เดี๋ยวต้องใช้อันนี้ก่อน ค่อยทาอันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องไอเดียไปอาบน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวมาใหม่บ๊ายบาย ลืมบอกไปนะคะว่าวันนี้นะคะน้องไอเดียนะคะจะ ใส่กระโปรงนะคะ ปกติก็เห็นน้องไอเดียใส่กระโปรงแล้วก็เกงเกงซับนะ แต่วันนี้จะไม่ใส่เกงเกงซับนะคะ ทุกคนบอกว่า ฮะใส่เกงเกงซับด้วยเหรอ คือเกงเกงสั้นนะคะเกงเกงซับแบบ ขาสั้นนะคะ ไม่ใช่ขายาวเด็ดขาด ไปอาบน้ำก่อนนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวนะ ลืมเอาอะไรออกนะ หวีไม่ใช่ หวีเล็กมาก อ๋อ นี่ก็จะไม่มัดผมนะคะ ก็จะติด เก็บ ไปอาบน้ำนะคะ ก็จะมาติดกิ๊บ ตัวใหญ่ก่อนนะคะ เป็นตัวนี้ เอ้ย ตัวนี้ตัวนี้ตัวเล็กนะคะ แต่อันเนี้ย จะใส่เล่น เอ้ย จะติดเล่น มาดูวอล์กนะคะ ปูเป้าปี้อุ๊ย หลุดผมหลุดเอาใหม่ คือไม่เก่งแบบ ไม่ค่อยเก่งตอนอันนี้นะคะทุกคนค่ะ ตอน อันนี้น้องไอเดียใช้ iPad ถ่ายนะคะ ทุกคนก็จะรู้เนาะเพราะว่าเมื่อคืนน้องไอเดียก็ใช้ iPad ถ่ายอ้าว มัดผมไม่ได้เอาไม่เป็น ติดกิ๊บเลยนะ หลุดอีกแล้ว เนี่ยมันก็เปียกผมนะคะทุกคน คือแบบเป็นชั่วโมงอะค่ะ ไม่ได้อาบน้ำ อ๋อ รู้เลย มันต้องม้วนแบบนี้ ม้วน ม้วน อ้าย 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 ม้วน ม้วน ชึบ อุ้ย <laughs> ทำไมมันเป็นแบบนี้อะ หน้ามาน้อยเดียวยาวมาก ล้อเล่นนะคะ โอ้โห ทุกคน โอเคก็ใช้กิ๊บใหญ่เถอะ ไม่ค่อยใช้กิ๊บเล็กอะทุกคนมันแบบไม่ชอบ เอาตัวนี้ละกันเป็นชั่วโมงอะทุกคนค่ะ ชึบ อันเนี้ยกิ๊บตัวใหญ่เนี่ยแบบไม่ต้องม้วนเลยนะคะ ทุกคนค่ะนี่ไม่ต้องม้วนก็มันก็เป็นแบบนี้แล้วเนี่ย ปูปูเดี๋ยวน้องไอเดียอาบน้ำก่อนนะ นี่ ไปกันเลย ปิ้ว